สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้ก็ เอาบรรยากาศนะครับหาปูหาปลา มาให้เบิ่งคือเก่านะครับใส่มองใส่ด่างใส่ตะข่าย นะครับลงตะข่ายในสระ สระเกษตรเอกนะครับ เดี๋ยว คอยไปเบิ่งใกล้ๆกันนะครับว่าจะติดปลาบ่นะครับเพิ่งลงเพิ่งเอาลงนะครับไปเอาไปเบิ่งใกล้ๆกันนะครับ อ่าไปเลยนะครับ เอาไหลมาไหลมาปลานิ่นนะครับปลานิ่นมีแต่ปลานิ่นแม่ใหญ่ๆโอ้ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วตำแล้วตำแล้ว
กูไว้ว่ากูก็
อย่าไปอีไอ้อีเล็กขอเพียงลึกอีหลี
กูกล้ากูกล้ากระโดดเด้อ เมื่อกี้ลงไงเมื่อกี้ลงไง
นี่บอกนี่เข้าลงมาเขาเขามาอะไร บอกเขามาเล่นน่ะเออ
จะว่า
โอ้ตัวใหญ่มากเลยครับ
หาอะไรฝัง
เอาปลาบ่มาบานี้จะได้เอา แหมาอะไรนะครับเอาเอาลงหันละเอาเลยเอา ตามโอ้โห โอ้ท่านนี่ก็ติดนะพี่น้องนี่ โอ้ ติดแล้วติดแล้ว
กินไปเลย แบ่งเด้อ
อ๋อโอ้โหนี่นี่พี่น้อง อะไรมา โอ้ โอ้ตัวแม่ใหญ่โอ้พี่น้องเนาะ ตัวแม่ใหญ่
นอนเด้
แม่ละสองโล
อยากเล่นวะ
สามตัวสี่ตัวแล้ว เพิ่นสั่งนะครับเพิ่นสั่ง
ปากกินได้
เพิ่นสั่งไปใช้งานนะครับก็เลยมาใส่เอ่อใส่ด่างใส่มองให้เพิ่น เอ่ออยู่สาเกษตรเอกนะครับ
โยนลงมา
กูกล้า
โอ้แต่แม่ใหญ่ๆนะโอ้โอ้ โอ้โอ้โห จะแม่ย่อยๆนะครับเดี๋ยวคอยมาลุ้นกันนะครับ มาลุ้นกัน จะได้หลายเป็นได้จะได้จักโลบ่นี่ โอ้โหโอ้โอ้โอ้โถในกามั่งไหม เดี๋ยวคอยมาลุ้นกันนะครับเดี๋ยวผมมาฟังก่อน นี่แต่แม่ใหญ่ๆเด้อครับปลานิล ปลานิลตัวใหญ่ๆเลย
นี่ไงพอรู้นั่งเลย
โอ้ผลเว้ยเสร็จแล้ว พี่น้องโอ้ ดังสิบสองเส้น
กี้เห็นกูบ่
สิบสองเส้นสิตัวใหญ่ส่ำใด
กี้เห็นกูบ่
คอยมาลุ้นกันนะครับ
กี้เห็นกูบ่
โอ้ดำโอ้ อืมในกระมัง
ไปแล้วพ่อ
โอ้ย
นี่ตัวนึง สามสิบเจ็ดบาทใหญ่ยา
ยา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 
โอ้โห
พออยู่นี่ตัวนึง
อืม
เล็ก
หลุดไปแล้วบ่
อยู่นี่ตัวนึง
โอ้หลุดไปแล้วเสียดายเด้โอ้อยู่นี่สองตัว โอ้พี่น้องมึงมึงมึง สองตัวใหญ่ๆเลย
อุ้ยปลาเต็มเลย
โอ้โห
บอมันลึก ขาเบิ่งตอนนั้นเครื่องเต็มแท้
น่ะ โอ้โห ปลาตัวใหญ่มากเลยครับผม
เออไม่ซักพอพี่บอกว่าเดี๋ยวมันถึงมา
อืม
บัว มา
โอ้ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่มึงดู
แง่ว่างไว้ได้ดี
โอ้โห ตัวละโล นะครับตัวละโลเลยนี่
โดนแน่
อืม
อุ้ยเล่มันมันเป็นสางเด้อ
อ๋อตัวใหญ่ครับพี่น้อง
สางนั่นน่ะน่ะ
มันตัวน้อยๆนี่เนี่ยโอ้โหนี่ปลาเผานะพี่น้องเนาะปลาเผานี่สุดยอดเลย
ไม่ไปตีมันเนี่ย
ปลาเผาปลาเผา สุดยอดนะครับ ไปย่าง
เนี่ยมันเฮียน้ำเด้อ อย่าไปตีมัน
เนาะโอ้พี่น้องมึงดูยกโชว์ด้วยบ้าแย่มลุดลงน้ำนะ <laughs> ลุดลงน้ำตามเลยเอ๋อมันนี่กำลังโอ้โห พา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 
กี่กี่มาเบิ่งกี่มา
อืมนี่แต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง
เบิ่งมาเบิ่ง
ปาดโอ้โอ้ อืมเฮ้ยหันมาทางนี้ด้วยเดี๋ยว เอาหันมาทางนี้เดี๋ยว ตัวใหญ่ โอ้ พี่น้องนี่ นั่น สดๆเลยนะครับนี่ปลานิลสดๆขึ้นจากสวน
แต่เบิ่งน้ำปุ้ยสาคุณกี้ ไปอยู่น้ำปุ้ยสา
โอ้โห
ไป
ไปไปนี่ อ่ะพยายามต่อนะครับพยายามอีกนะครับ
โอ้ยว่าเรา
อันนี้รู้สึกว่า
เรา
ได้แล้วนะครับตัวใหญ่แล้ว
งูเอา ว่าไว้
สูยากๆกันไหมกี่มึงอย่าไปเล่นทางคุณเด้ออย่า
โอ้ไปทางปุ่นนะครับบัดนี้ทางปุ่นโอ้ทางปุ่นเขาเผาติดโอ้ตัวใหญ่คือกันนะครับปุ่นน่ะ สองตัวโอ้คือตัวใหญ่แท้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอานั่นไปใส่เอา
บริษัทเออเอาไปใส่พี่เลยเนี่ย
นะครับ เอาไปใส่ยังเอาอันนั้นไปใส่เอากระมังตัวเอาปลาอันนี้ไปใส่ โอ้พุ่นนะครับ ไป เอาไปใส่เลย ไปใส่เลยเดี๋ยวพญศักดิ์ถ่ายคลิปอยู่ ไปเลยถือไปเลย เออโหลงไปอีกแล้วครับท่าน ลงไปอีกแล
เห็นว่าเป็นห้ยัง
ว
นั่นเหรอ นี่สักจะร้องเหยียบ
นั่น นั่นนะ
เจาะก่อน
นะครับตอนนี้กำลัง
ซับก่อน
ว่านแหไล่ปลานะครับไล่ปลาเข้าไปหา หาหม้องหาตะไคร่นะครับ ทีมงานกำลังไล่
เดี๋ยวมาจับ
เดี๋ยวเราไปเบิ่งปลาในกะละมังกันนะครับจิตัวใหญ่ขนาดใด
เดี๋ยวกูเอาเดี๋ยว
เดี๋ยวย่างลงไปเบิ่งกัน
ตกแห้งเลย
อ้วน
อืม
บ่ไปละที่สัตว์อันนี้มันโคตรหลาย
เอาไปไปไป
โอ้เพื่อนพี่น้องมั้ง
ฮะ
โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยนะครับ โอ้ย น่าปีน้ำไหลอยู่ โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวจับเบิ่งดู อืมนี่พี่น้องเนาะ
ปักมือจะเด้อ
น้องพูดอ่ะ
อาลูเด้อ
น้องเนาะ
ฮะ
โอ้ตัวใหญ่คักเนี่ย
เอาเฮียเลยเลยเนาะ
อืมพี่น้องเนาะ ตัวใหญ่ๆเลย
ย่างไปตามม่องบอกไปให้เรา
ว้ายอ้ายใหญ่ใหญ่ใหญ่โอ้โหโอ้โห โอ้โห นะ
เกี้ย เอาให้พี่ไอเล่นะย่างไปพุ่น
เอาติดพุ่นเลยติดแล้วติดแล้วพุ่นเห็นบ่ มองเขาดิ้นยุ่มยับยุ่มยับไปพุ่น
เออวะ
นั่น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 มองดิ้นแล้ว
มันหนัก
เอานะครับบาดนี้มาเบิ่งมาเบิ่ง
พี่เล่กับผู้จมน้ำ
พุ่นไล่ทางพุ่นก็ไล่มา
พี่เล่
โอ
ผู้จม้น้ำ
พี่น้องพี่น้องมาดูดูดู
พี่เล่
พุ่นเขาแหกับพ้องกันนะครับพุ่นเบ้ยเขาพ่อเพิ่น พ่อแหมันด้วย อ
พี่เล่มันจมน้ำ
ืมพุ่นอ่ะเห็นไหม โอ้โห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  อือหือโอ้โห
พี่เล่กับผู้
เขาพ่อแหกับพ้องกันนะครับ
เอานี่ เอาไปพี่เล่
โอ้ป้าเอาเองโอ้ พ่อเอกไปน้ำ
หายละนะครับห้าง
พี่เล่จะเอานี่
ลอยน้ำไปแล้ว ลอยน้ำไปแล้วนะครับ
พี่ซัก
อืม
เอาไว้นะ
เออ
แล้วก็ไป
อ๋อทั้งหมดติดแล้ว
เฮ้ยซักจะอยู่บนห้างเรื่องเขาจะเอานั่นมาให้พระเอก
โอ้ทั้งปกติดนะครับติดแล้วทั้งหมด
แม่
โอ้ตอนนี้ก็ติดนะเขาแหยังแล้วครับ โอ้โห
พี่
อืมฮะ
หืมปลานิ่นหน่อย
ยังไง
วิฝับประดำ
โอ้เขาเผานะครับ
ปล่อยมันบอกเลยว่าเอาขาย
เขาเผาแหแล้ว อ่าตัวน้อยบ่เอานะครับตัวน้อยปล่อย
แล้วปลาดำ
ปล่อยลงน้ำให้เพิ่นใหญ่ก่อนจังสิเอามา
ต้องออกมา
เอาไปมา
เขาบอกเอาปล่อยนี่หรอเขาปล่อยแล้วบอก
ถ้าถ้าไป
ปล่อย
หลังนี่นะมันดิ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
หนัก
อืม
เด้ ตายมันบ่
ตัวใหญ่ๆนะครับตัวใหญ่ๆเลยตัวละโลนะครับ สองตัวโลก็มีสองตัวโลกว่านะครับ
มันลึก
โอ้โหบ่อนอยู่ไกลคนก็มีบัด นี้พี่น้องมีแต่ตัวใหญ่นะปลาไหม มีแต่ตัวอ้วนเป้งๆเลย
ลงไปนี่ไหม
อันนี้เอาไปส่งลูกค้านะครับลูกค้ามันสั่ง มันสั่งจากโลกเหรอ
โอ้ย
อ่าสิบโลเห็นเนาะ
เหนือโยนลงไป
โอ้สั่งสองเจ้าอ๋อเจ้าหนึ่งสิบโลเจ้าหนึ่งยี่สิบโลเห็น
อย่าโลดลงไปอย่าโลดลงไป
อืม เดี๋ยวเดี๋ยววานแหอะไรอีกนะครับ โอ้ทีมงานนี่กำลัง
ไอ้ พระเอกลูก ที่ทองนอนคนลงมา
นี่มันกับบ่มีด้วยล่ะ
หืม บอนแห้งอ่อนบอนแห้งติ
เดี๋ยวลงไปถึงแล้วถึงแล้ว
โอ้
เดี๋ยวลงไปนะนั่นนั่นนั่น
เดี๋ยว
คุณ
นั่น
เดี๋ยว
พ่อ
นั่นนั่น
ซุ่มไปเบิ่งไกลๆเด้อ
เพราะนั่นมาแม่เกิดพ่อเอกดิ
เอาเอาเท่าละ
พ่อเอกขอใจอยู่
มันก็ลอย หวานบุญเลยวะ
นี่เกิดไพ่
เอาเอาเลยเอาละ
เกิดไพ่ เกิดลุงเหล็ก
ตามโอ้โห
มีไฟลงไปนะ
ได้เต็มห่ออันเนี้ย
นั่นน่ะใส่ถุงลุงเหล็ก ลุงเหล็ก เฮ้ยลุงเหล็กไปถอดกางเกง พี่ ลุงเหล็ก
อย่าไปตีหุ่นตีสาวหุ่นเล่หุ่น
ได้เนาะ พ่อเกิดพ่ออยู่นี่เด้ หนูใส่อยู่เนี่ย
ยัง
แล้วพ่อหนูใส่อยู่เนี่ย
เออ
ระวังเหรอ
เอา
พ่ออยู่นี
เรานางแก่ปลา
่ เอาให้ไม่ลงไป พ่อนี่เกิดพ่ออยู่นี่ได้แล้ว
เอาเอาเลยเอาละเออโอ้โห โอ้มันดีขนาดเลยเนาะ
ฝ่าพี่ดึกลงมา
มันขนาดเลยเต็มเต็มเลยนะครับปลานิ่นนะครับ
โอ้เกิด เกิดพ่ออยู่ใน เกิด
อ่ะกำลังห่าวขึ้นมานะครับตอนนี้ โอ้ยังในกระมังกระไรแล้ว
ลองเอาเงี้ยกูไปตีทางหุ่น
ตอนนี้กำลังห่าวขึ้นมาอยู่ ห่าวแหขึ้นมา
ยัง ถ้าหุ่นบ่มีคนไปเขาจะวันแหอยู่ทางนี้
เดี๋ยวคอยมาลุ้นกันนะครับว่าสิเข่าเผาบ่ปลาใหญ่
หุ่นบ่มีคน
โอ้หุ่นรถ
ลองเอาไปตีเบิ่ง ดังทีหาย
รถแล่น
ตีเนาะ
ฮะ มาลุ้นกันนะครับ ว่ามันสิเข่าเผาบ่ ปลานิ่นใหญ่ โอ้โอ้สองสองสองพี่น้องสอง สองอยู่สองอยู่ โอ้โห เอา เขาเผาอยู่เขาเผาอยู่ เอ๊บนั่น โอ้โหตัวใหญ่มากเลยครับ
ยัง เลย
ตัวใหญ่มากเลยอ่าโอ้
โอ้ยเวียด เวียด
อืม
ตอนมาบ้าง
ตัวใหญ่มากเลยครับ
ลงเลย
โอ้โห โอ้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  กระเด็นใส่กล้องแล้ว พี่น้องดูขอพ่อไปโอ้ยตัวใหญ่ๆอ้วนๆเป่งๆเลย โอ้ปลาเผาพี่น้องปลาเผาเด้อโอ้โห โอ้เอา เอาติดอีกแล้วพี่น้องโอ้ยมัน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 อือตัวเป็นไงเลย โอ้สุดยอดเลยนะครับ เอาบรรยากาศมาฝากนะครับมื้อนี้บรรยากาศ หาปูหาปลาคือเก่าแต่ว่าบ่มาบ่แม่นหว่านแหเด้อพี่น้องมื้อนี้มาใส่หม้องใส่ตะข่ายนะครับมันมัน เอ่อใส่ยุสาเกษตรเอก นะครับน้องชายลูกศักดิ์นี่แหละ สิเอาไปส่งลูกค้าฉะนั้นลูกค้าเพิ่นสั่งนะครับ
อีพาโรน
เดี๋ยวขันว่ามึงนี่
โอ้มันจะตัวใหญ่ๆเลยนะครับ
หายได้แล้ว
ลุงศักดิ์ก็สิขอปิดคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ
เดี๋ยวลงไหนน่ะ
ถ้าชอบก็ให้กดไลค์นะครับถ้าใช่ก็ให้กดแชร์นะครับ
เรียกแม่นหัวโอ้แม่มึงสางมันได้
ที่แน่ๆจะเลือกติดตามลุงศักดิ์ Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้โอ้ โอ้โอ้โอ้กระเด็น สำหรับคลิปนี้ลุงศักดิ์ก็สิขอจบคลิปนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับโอ้คือดินดีแท้
พ่อพ่อพ่อ
เนี่ย
ลงนะ
มัน
สดๆเลยนะครับ